ครับ อันนี้เป็นการอธิบายสินค้าของบริษัทก้องเกียรตินะครับ สินค้าตัวนี้ชื่อ Space and Sun นะครับ มันก็เป็นการรวมเอา Space Dye มาทอคู่กับสินค้าตัวอื่นๆ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับ ในเล่ม Space Dye Space and Sun เนี่ย เราก็จะเน้นธีมสีที่ค่อนข้างจะเป็นสีที่ฉูดฉาด สีที่ค่อนข้างเข้มนะครับ เพราะว่าสีเข้มเนี่ย ถ้าเรามาทอกับสินค้าชนิดอื่นเนี่ย มันก็จะเจือจางลงนะครับ ก็อย่าง Space and Sun นะครับ มันก็เกิดจากเอาเส้นด้ายนะครับ เป็น ที เค Space Dye นะครับ อย่างนี้เป็น Space Dye สีเทานะครับ ช่องแรกเนี่ยก็คือการ Space Dye เนี่ยมาทอสลับกับคอตตอนธรรมดาแล้วก็ฟอกขาวนะครับ ก็จะเห็นว่าลายมันห่างขึ้นนะครับ ถัดมาก็เป็นการเอา Space Dye ตัวเดิมเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่ามาทอกับ สามสิบ ซี เอ นะครับ หรือว่าเป็น top dye เทาอ่อนธรรมดานะครับ ก็จะได้ลายที่แตกต่างออกไป ถัดมาก็เป็นการเอามาทอสลับเหมือนกัน เอา Space Dye มาทอสลับกับ สามสิบ ซี ดี เค ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น top dye สีที่เข้มขึ้น ก็จะเห็นว่าทั้งสี่ลุคเนี่ยแตกต่างกันหมดนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการใช้ Space Dye ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนนี้เป็นลายริบ สองคูณสอง นะครับ ในเล่มนี้เราก็จะใช้คอนเซปต์แบบเดียวกันหมดนะครับ ในการอธิบายสินค้านะครับ อย่างนี้ก็จะเป็น Space ที เค ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับ ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็มาทอกระจายขึ้น ก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างของ looking แตกกันแตกต่างกันไปตามสิ่งที่เราไปทอสลับนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเราเริ่มเลือก Space Dye ที่เป็นสีเข้มๆแล้ว อย่างนี้เป็น Space Dye สีสีนะครับ พอมันทอสลับกับ cotton มันก็จะเจือจางลง พอมาทอสลับกับ top dye มันก็จะเจือจางไปอีกแบบนะแต่พอมาทอสลับกับ top dye เข้มเนี่ย มันก็ได้ look ของ top dye รวมๆแล้วเหมือนว่าเป็น top dye ที่มีขีดขึ้นมานะครับ อย่างนี้เป็นโทนสีฟ้าก็คอนเซปต์เดียวกันหมดนะครับ ตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจที่ลูกค้าหลายคนสนใจเนี่ยก็คือตัว top dye เอามาทอกับ top dye เทากับเอามาทอกับ top dye เข้มเนี่ย มันจะดูมีความเป็น top dye แล้วก็มีความ space dye บวกกันนะครับอ่าอันนี้เราเราเลือกใช้ top dye ที่สีแตกต่างเอ้ยเราเลือกใช้ space dye ที่สีแตกต่างกันหมดนะมีทั้งแดง มีทั้งเหลือง มีทั้งเขียว มีทั้งน้ำเงินนะครับ ซึ่งถ้าทอร้อยเนี่ย ทอเต็มเนี่ย มันอาจจะรู้สึกว่าเป็น space dye ที่มันเยอะเกินไปนะครับ แต่พอเรามาทอสลับกับ top dye เข้มเนี่ย มันเกิดความน่าสนใจ เพราะว่า top dye มันมาเบรกไม่ให้ space dye มันออกเยอะไปนะครับ อย่างนี้มันเป็นการทอ หนึ่งต่อสอง นะครับ ก็คือ space dye หนึ่งเส้นกับ สามสิบ ซี ดี เค ศูนย์สอง สอง เส้นนะครับ มันก็จะใช้ space dye น้อยลง ใช้ top dye เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับ ซึ่ง book ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเบิกได้กับทางบริษัทก้องเกียรติครับ เราเราก็จะมีตัวอย่าง book ตัวอย่างสีให้ นะครับ ทีนี้ถัดมาหลังจากที่เราเราได้คอนเซปต์ของการ ทอสลับแล้วเนี่ย เราเอามาทำเป็นทอเป็นริ้วนะครับ ซึ่งมันก็ได้ความน่าสนใจไปอีกแบบ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ เอาริ้วมาเรียงกันนะครับ ก็คือ Space Dye ทอเต็ม Space Dye สลับกับ Top Dye เข้ม Space Dye สลับกับ Top Dye เทา Space Dye สลับกับ cotton ธรรมดานะครับ เราก็จะเห็นริ้วว่ามันมันมีความเป็นเรื่องราวเดียวกันอยู่ เพราะว่ามันใช้ Space Dye ตัวเดียวกัน แต่ว่ามันมีความสีมันมีการเปลี่ยนไป เพราะว่ามันทอสลับกับ Top Dye นะครับ อย่างนี้ก็เป็นอีกแห้งหนึ่งที่ลูกค้าค่อนข้างชอบกันนะครับ ก็จะเป็น Space Dye เอ่อ ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด เค นะครับ เป็นโทนน้ำเงินก็มาทอสลับเหมือนกัน นะครับ อย่างนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Space Dye หลายสีนะครับ เป็น Space Dye เอ่อ ศูนย์ศูนย์แปดเก้า นะครับ ก็เมื่อเป็นทอเป็นริ้วเนี่ย มันก็ได้ลุคลุคของผ้าที่น่าสนใจไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ นอกจากทางบริษัทก้องเกียรติเราเนี่ยจะ support ตัวอย่างที่เป็น hanger ที่เป็นผ้าเนี่ย ซึ่งสามารถขอเบิกได้เนี่ย เรามีตัวอย่างที่เป็นเสื้อนะครับ เราก็ขึ้นเสื้อมาให้ดูเพื่อเพื่อให้ลูกค้าเอาไปคุยกับปลายทางได้ชัดเจนขึ้น อย่างพอเราเห็นเป็นเสื้อเนี่ยก็จะเห็นว่าความน่าสนใจของงานค่อนข้างมี นะครับ แล้วเสื้อเนี่ยเวลาออกก็อย่าออกแค่หนึ่งตัวนะฮะ เราทำออกมาเป็นเซตคอลเลกชันความน่าสนใจมันก็จะสูงขึ้น นะครับ อย่างนี้เป็นโทนเทานะครับ อันนี้ก็เป็นโทนน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโทน โทนสีที่ค่อนข้างแรงนะครับ ทั้งหมดก็ ก็เป็นเสื้อเนี่ยเรามีอยู่ในสต็อกของทางก้องเกียรตินะครับ ลูกค้าสามารถร้องขอกับเซลล์ได้ว่าอยากจะเบิกเอาไป present หรืออยากจะยืมมาไป present กับปลายทาง นะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของ Book Space and Sun นะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาที่ฝ่ายขายของเราได้ ขอบคุณครับ